นะ
สวัสดีครับผม น้ำพุครับผม
ใช่
ใช้สองค่ายครับอาจารย์กอบกับดาบทิศครับผม
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ก็เดือนหนึ่งครับ
ซ้อมอยู่ที่
ค่ายสามารถพยัคฆ์อรุณครับ
ตอนนี้มาเก็บตัวอยู่ที่นี่แล้วแล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำซ้อมบ้างอยู่นั่นตอนนี้
มีอย่างสิงห์อย่างเพชรมงคลอย่างธีรพงษ์อย่างเงี้ยครับ
ก็เพื่อพี่ๆนะใครอยู่เนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่ปุ๊
น่าจะย่าง22แล้วครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
162ครับ
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
52ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยฝีมือครับผม
วันนี้ปุ๊ต้องมาเจอกับเพชรเมืองกัณฑ์เคยต่อยเขาไหม
ยังไม่เคยครับ
ไอ้นี่ครั้งแรกเลยและได้ศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ครับผม ก็ดูบ้างครับ
เขามวยสไตล์
มวยต่อยหมัดครับผม
วันนี้มาเจอเพชรเมืองกัณฑ์นะวางเกมวางแผนไงดี
ก็ต้องรอดูครับผม
ล่าสุดต่อยไว้ที่
ต่อไปที่นี่ครับ
วันนั้นต่อยกับ
กับ
ทับหน้าเป็นไงวันนั้น
น้องทับหน้า แพ้คะแนนครับ
พาไปคะแนนมาวันนั้นเวทเท่าไหร่ครับ
104ครับ
104วันนี้ต่อย106เนาะ
ครับ
ถ้าเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะ มาเกิน1 ปอนด์ครับ
ก็มาวิ่งยืดเส้นยืดสายร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็สมบูรณ์ดีครับผม
วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดป่ะเนี่ย
ใช่ครับ
เอาชนะกับค่ายนะ
ใช่ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
3 โล 4 โลได้ครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
100 ครั้งครับผม
คนจังหวัด
คนอยู่ศรีสะเกษครับผม
ฝากเชิญช่วยแฟนคลับแล้วหน่อย
ฝากช่วยเชียร์ด้วยนะครับ
วันนี้เต็มที่นะ
ครับผม
ขอให้โชคดีนะครับ
ครับ
โอเค